บริเวณนี้นะครับถึงแล้วครับนะบริเวณนี้กุนเชียงเจ๊เล็ก จะเป็นทั้งโชว์รูมแล้วก็เป็นโรงงานนะครับ เป็นสาขาหลักสาขาต้นของที่นี่เลยนะครับแล้วก็ส่งไปทั่วประเทศนะครับหลายๆคนจะถูกใจยี่ห้อนี้มากนะแล้วก็ แล้วก็จะเจอเจ๊นะครับเจ๊จะ ใจดีนะครับแล้วก็คุยดีมากนะครับผมนี่ได้มาแล้วครับของฝากนะ ซื้อทานประจำ ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมที่ดินด้วยกันต่อครับผมไปเชิญครับ ทุกท่านครับหลังจากที่เราไป ซื้อของฝากนะครับเมื่อครู่พรพาทุกท่านมา อยู่ใจกลางเมือง ปากช่องเลยนะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็น ในส่วนของ ถนน มิตรภาพสายเก่า นะครับเส้นนี้ถ้าหลายๆท่านสมัยก่อนเดินทางมาจากกรุงเทพจะไปอีสานนะครับจะต้องผ่านถนนเส้นนี้ทั้งหมด อ่าเดินทางจากมุมนี้นะครับแล้วก็ ผ่านตัวอำเภอปากช่องแบบนี้ นะครับทุกท่าน แล้วก็ที่นี่จะเป็นทั้งทางผ่านนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับทุกคน นะแล้วมุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของมุม ตลาดไนท์บาซ่านะครับตอนกลางคืนแต่ตอนนี้ยังเป็นกลางวันอยู่นะฮะให้มีการค้าขายแล้วก็รถสัญจรไปมานะแต่กลางคืนจะคึกคักนะครับผม สิ่งอำนวยความสะดวกของอำเภอปากช่องนะครับมีครบถ้วน นะฮะไม่ว่าจะเป็น โรงพยาบาลของรัฐแล้วก็ของเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลปากช่องนานานี่ขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนก็ของโรงพยาบาลกรุงเทพครับนะอยู่ในบริเวณของอำเภอนี่เอง นะ แล้วก็ในส่วนของโรงเรียนนะครับมีทั้งโรงเรียนของรัฐแล้วก็โรงเรียนนานาชาตินะครับครบถ้วนเลย อ่าห้างก็จะมีในส่วนของโลตัสครับโลตัสที่นี่ใหญ่ครับผมอ่าแล้วก็ห้างบิ๊กซี นะแล้วก็แมคโครจะอยู่ตรงปากทางถนนธนรัตน์นั่นเอง ครับผมที่นี่มีความคึกครื้นนะครับประชากรค่อนข้างหนาแน่นนะฮะ คนปากช่องนี่อ่า จะมีทั้งคนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็มีชาวอิสลามนะครับออยู่รวมกันอย่าง อย่างลงตัวเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะ ในส่วนของตลาดนัด ของอำเภอปากช่องจะมีด้วยกันทั้งหมด สามสี่ แห่งนะครับก็ มีกันทั้งสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับที่นี่ อ่าแล้วก็ในส่วนของเทศกาล ที่ขึ้นชื่อของปากช่องนี่จะมี ดังๆก็จะมีเทศกาลผลไม้นะครับแล้วก็จะมีเทศกาลกินปลาของลำตะคองนะแล้วก็เทศกาลคาวบอยของในช่วงฤดูหนาวนะฮะ ก็ครบครับปากช่องก็เป็นอะไรที่น่าอยู่แล้วก็มีกิจกรรมตลอดเวลาครับผม นะแล้วก็เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของปากช่องนะครับ อ่าก็จะเป็นในเรื่องของฝนนะครับที่ตกชุกตลอดเวลานะครับ เนี่ยฮะสังเกตไหมฮะว่าช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายนี่ฝนเริ่มตั้งเค้าอีกแล้วนะครับผมเริ่มตั้งเค้าอีกแล้วเดี๋ยวบ่ายๆก็จัดอีกนะครับปากช่องจะตกชุกมากเพราะฉะนั้นที่นี่จะค่อนข้างอากาศดีนะครับอ่าอากาศไม่ร้อนนะครับตลอดทั้งปีแหละเพราะต้นไม้ที่รายล้อมอยู่อำเภอปากช่องจะเยอะมากครับนะ อ่าทำให้มีการรวมตัวของฝนตกบ่อยครับ ทุกคนครับปากช่องนะครับจากนี้เป็นต้นไปก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะเพราะเนื่องจากการมาของในส่วนของ รถไฟความเร็วสูงนะครับ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนะครับ ถ้าเปิดอย่างเต็มรูปแบบแล้วที่นี่จะ มีประชากรนะครับหลั่งไหลมาทำธุรกิจกันมากมายเพราะ การเดินทางสะดวกสบายครับผม การเดินทางไปมาสะดวกสบายแล้วก็ง่ายมากครับนะถ้าเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจากปากช่องเข้ากรุงเทพก็สักชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้วฮะ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้า ต้องการจะมาอยู่อาศัยหรือมาทำธุรกิจที่นี่ก็เดินทางไปกับโคราชกรุงเทพสะดวกสบายมากครับ นะครับ แล้วก็เท่าที่ปอนสังเกตนะช่วงหลังๆนี่ มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่แล้วก็นักลงทุนสอบถามปอนเข้ามามากว่า ช่วงนี้มีที่ดินในโซนเนี่ยโซนอำเภอปากช่องเนี่ยนำเสนอไหมนะครับ เพราะว่า เริ่มมีความสนใจกันมากขึ้นครับผม นะแล้วก็ เขาก็หาที่ดินกันนะครับที่แปลงไม่ใหญ่แล้วก็ราคาไม่แรงนะส่วนใหญ่จะ หายากนิดนึงนะครับเพราะว่าในตัวอำเภอนี้จะ แน่นหนาไปหมดแล้วนะครับ อ่า แต่เที่ยวนี้ปอนได้รับมอบหมายมาอยู่หนึ่งแปลง นะครับเพิ่งได้รับเข้ามาใหม่ๆเลย แล้วก็หลังจากที่ปอนไปลงพื้นที่นะครับทั้งพิกัดทำเลแล้วก็ราคา โอ้ตอบโจทย์ครับแปลงนี้ปอนก็เลยรับงานมาเพื่อนำเสนอทุกๆท่านครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราเดินทางไปชมกันนะครับจากตลาด ถัดไปนิดเดียวครับนะเดี๋ยวข้ามโซนไปหลังอำเภอก็จะถึงเลยครับ ไปชมที่ดินพื้นนี้พร้อมๆกันครับทุกท่านครับเชิญครับ นี่ครับทุกท่านพอมาถึงบริเวณ ทางเลียบทางรถไฟนะครับ เราก็จะได้เริ่มเห็นในส่วนของวิวเขาละนะ อ่าเราจะไปขึ้นสะพานยูเทิร์นนะครับเพื่อข้ามทางรถไฟสายเก่าไป โอเค นะครับนี่สะพานยูเทิร์นตรงนี้นะครับจะอยู่หลังโรงเรียนพอดีเลยนะครับโรงเรียนบ้านปากช่องนั่นเองคุณผู้ชม เห็นไหมครับสังเกตไหมที่ดินจะอยู่เนี่ยฮะถัดไปตรงนี้เองวิวเขาชัดเจนมากครับนะเขาลูกนี้ก็จะถัดไปจากในส่วนของเขาแคนของอำเภอปากช่องครับ เท่มาก ไปครับเดี๋ยวลงสะพานไปไปอีกเล็กน้อยก็จะถึงที่ดินแปลงนี้เลยเชิญครับ
ว้าวเห็นวิวเขาสวยมาก ดูดิทุกคน โอ้โหลายล้อมจริงๆนะครับ
นี่เลย และมุมนี้ก็จะนะครับเป็นมุมก่อสร้างในส่วนของตอม่อรถไฟความเร็วสูงนะฮะใกล้จะถึงสถานีของเขาอยู่ข้างหน้าเองครับตรงซับม่วงนั่นเองนะ สะดวกสบายแล้วนะครับต่อไป ให้เลี้ยวซ้ายครับ ไปตรงไปครับไม่ไกลก็จะถึงที่ดินนั่นเองคุณผู้ชมเชิญครับ จากมุมนี้ที่เรามุ่งหน้ามาจากหลังอำเภอปากช่องครับคุณผู้ชม มาถึงกันแล้วนะครับ ที่ดินแปลงสวยของเราจะอยู่แปลงนี้นี่เองคุณผู้ชม นะครับ โอ้บอกได้เลยว่า บรรยากาศรายล้อมไปด้วยทิวเขาอย่างนี้นี่เอง นะฮะแล้วก็ถนนด้านหน้าก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับคุณผู้ชม อ่า เริ่มจากที่ดินแปลงนี้นะครับ รองรับหลายๆธุรกิจเลยนะ ที่นี่ผังเมืองจะเป็นผังสีชมพูนะครับเป็นผังเดียวกันกับตัวอำเภอเลย อ่าที่ดินของเขาจะ มีความ กว้างโล่งแล้วก็ ถมเสมอ ถนนอย่างนี้ครับ นะ นี่เลย เดี๋ยวปอนพาทุกคนเข้าไป ช่วงกลางๆของที่ดินก่อน แล้วก็ช่วงนี้ แน่นอนครับสำหรับปากช่องช่วงบ่ายๆฝนจะตั้งเขาเสมอ นะครับเป็นเรื่องปกติมากอากาศก็ไม่ร้อนนะครับแล้วก็มีความ ร่มรื่น อย่างที่เรียนให้ทราบครับที่ดินแปลงนี้เริ่มจากผังสีหรือผังเมืองนะครับ ที่ดินแปลงนี้ผังสีจะเป็นสีชมพูครับคุณผู้ชมซึ่งรองรับ ได้หลายๆธุรกิจหลายๆกิจการเลย นะฮะแล้วก็ในส่วนของ ด้านหน้าบริเวณ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะเขาจะมีความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเลยทีเดียวนะครับส่วนทิศนี้จะเป็นทิศเหนือครับคุณผู้ชม นะ ถือว่าเป็นที่ที่ดีเลยทีเดียว แล้วก็ โซนนี้ทางเข้าออกจะเข้าได้หลากหลายเส้นทางนะครับจากหลังตลาดก็ได้นะครับจากโซนหลังเขาแคนก็ได้ นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อไปที่ จุดที่ตั้งของสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับห่างจากจุดนี้เพียงเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นคุณผู้ชม สุดๆจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนของทางขึ้นลงมอเตอร์เวย์ก็จะอยู่ปากทางของในส่วนของถนนธนรัตน์นะครับ ที่ดินแปลงนี้ รวมกันทั้งหมดสองโฉนดนะครับมีโฉนดด้านแปลงนี้ด้านหน้ากับ ท้ายแปลงอยู่ตรงทิวต้นไม้ตรงนู้นนะครับผม ศักยภาพสูงทีเดียวนะครับแล้วยิ่งวันข้างหน้า การก่อสร้างหรือว่า คมนาคมเปิดเต็มรูปแบบแล้วที่นี่นะครับ อาจจะมี ความเจริญอีกเยอะเลยนะครับผม สำหรับเนื้อที่ของเขานะครับจะอยู่ที่ เก้าไร่สามงานเจ็ดสิบสองตารางวาครับคุณผู้ชมซึ่ง ขาดอีกประมาณสิบสองตารางวาก็จะสิบไร่พอดีนะครับเหมาะมากๆเหมาะแก่การออกแบบแล้วก็ดีไซน์นะครับ นี่แล้วก็พื้นที่กว้างๆนะครับอย่างนี้ ที่ดินก็ไม่ต่ำนะครับไม่มีความต่ำนะครับไม่เป็นที่ลุ่มนะ สูงทีเดียวคุณผู้ชมสังเกต ปอนให้ดูหลายๆทิศทางพร้อมกันเลยนะครับ ก็ ที่สำคัญที่นี่เขาอากาศดีแล้วก็ไม่มีฝุ่นนะครับแล้วก็ไม่มี มลพิษใดๆนะครับ ครับก็สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นว่าเหมาะไหมครับนะสำหรับหลายๆธุรกิจหลายๆกิจกรรมนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีโปรเจกต์ขนาดใหญ่นะครับที่นี่ค่อนข้างรองรับแน่นอนนะฮะ เหมาะจริงๆรวมไปถึงในส่วนของราคาที่ปอนเปิดราคานะครับ เก้าไร่สามงานเจ็ดสิบสองตารางวานะครับตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาท หรือ สามสิบเก้าล้านนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับนะท่านใดสนใจก็ฝากพิจารณาเป็นพิเศษครับแล้วก็สอบถามรายละเอียดปอนเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ แล้วก็นัดหมายปอนเข้ามาชมครับปอนได้รับมอบหมายจากคุณเจ้าของโดยตรงนะครับแล้วก็ มี หน้าที่ดูแลนะครับทั้งระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจรจาต่อรองนะครับหรือใดๆก็ตามเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้ครับ นะ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ปอนพาคุณผู้ชมมาเที่ยวตลาดปากช่องนะครับอำเภอปากช่องแล้วก็มาดูที่ดินแปลงสวยแปลงนี้นะครับท่านใดสนใจก็นัดพบกันได้ครับ สำหรับวันนี้ปอนต้องขอตัวแล้วนะขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขมากๆครับ เราพบกันที่นี่ครับคุณผู้ชมปอนไปแล้วสวัสดีครับ